คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาโนนะวันนี้เนี่ยก็มาตามมาตามกันแต่เกมเดิมเกมโปรดเรานะครับผมช่วงนี้เลยเนาะสำหรับเกมอ่า Wild Bounty Showdown หรือนางอำเภอนั่นเองนะก็ช่วงนี้เนี่ย มีอัตราการแตกกันมาก็บ่อยก็จัดกันหน่อยนะครับผมแต่ที่จริงก็มีมาเรื่อยๆแหละแต่ว่าผมไม่ได้สนใจไงช่วงนั้นติดมาจองมากๆแล้วนะก็ก็เลยผ่านเกมนี้ไปแต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยเล่นเกมนี้แล้วโอ้โหกำไร แต่ละดอกนี่คือสะใจมากๆแล้วนะก็เลยวันนี้มาตามซะหน่อยแล้วกันนะครับผมใครที่สนใจเข้าตัวกลุ่มเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมไปเข้าเกมกันดีกว่า <coughs> วันนี้มากันที่ทุน เก้าพัน บาทนะไม่น้อยนะถือว่าเยอะอยู่นะครับผมก็ <coughs> ไปเลย นะ เฮ้ยอย่าบอกนะเข้าฟรีเกมเลยอ่ะโอ้ยไหลผ่านไม่ได้ละ ก็เล่นมาหลายวันเนี่ยโอ้โหกำไรกันแบบ หนักอะรู้นะเกมนี้ ก็เลยโอ้โห scatter มึงไหลผ่านน่าเกลียดมาก <coughs> เอามาแล้วนะเปิดเทอร์โบเลยแล้วกัน <coughs> เมื่อกี้นี่คือโคตรสวยแล้วนะถ้าหมุนแรกหมุนเดียวเนี่ยเพิ่งกดแล้วเข้าฟรีเกมเลยอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะโหดจัดอะ อุ้ย เฮียเก้าหมุนไม่ต้องหมุนแรกก็ได้เก้าหมุนก็ได้อยู่ เก้าหมุนของเกมฟรีเกมมาแล้วนะ bet สามสิบด้วยนะ <coughs> ถ้าจ่ายหมื่นหนึ่งนี่คือเลิกเลยนะจบเลยนะ <laughs> เลิกเลยนะพอละ <coughs> อืม <coughs> เงียบเลยเหรอ เอาทำไมเงียบไปงั้นนะ เออ ห้าร้อยบาท เบ็ดสามสิบห้าร้อยบาท เบิร์ดคำสีว่าวเลยรู้นะ โอ้ยมาก่อน เขาเรียกว่าเปิดหงเปิดหัวไปก่อน อืมเงียบซะงั้นนะมา <coughs> ก็ได้ทั้ง free game ได้ทั้ง combo นอกแหละทุกนะ คือ วันนี้เนี่ยไม่ได้หวังเยอะนะทั้งสอง แต่ว่ายังไงถ้าอยากให้จ่ายดีจริงๆผมว่าก็ยังเป็น free game อยู่ดีนะนะ เพราะว่ามันมันตัดตัวคูณออกไปเยอะเหมือนกันนะ คือถ้า ตัวคูณมันพอๆกันเนี่ยก็อะไรก็ได้นะ <coughs> scatter มาแล้วเว้ย โบ๊ะบ้า เงียบกริบ อ่ะอัด bet เลยแล้วกันนู่นนะ ขอเป็น bet ห้าสิบแล้วกันเนาะ auto พันห้าเลยอ่ะสามสิบเอ้ยห้าสิบไปเลยแล้วกัน เอ้ยสามสิบมาถูกแล้วนน นะพูดสลับไปไปจำ bet เฉยเลยไป <coughs> ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะ free game ก็ยังเงียบอยู่ โอ้ย combo นอกมา พันห้าได้มาสี่ร้อย <coughs> มันคุ้มไหมวะเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะสรุป free game อุ้ย กำลังจะบอกเลยว่าสรุป free game ไม่เข้าสักรอบ แม่งกดหมุนเดียวมาเลยแล้วนะ มา bet ห้าสิบ bet ห้าสิบ free game สิบหมุน ไหวปะเนี่ย นางอำเภอ แต่ bet ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ อืม สวย อืม ไม่ค่อยต่างเลยตรงนะ <coughs> เบ็ดห้าสิบจ่ายพันหนึ่ง วายเชื่อมเปียงเข้ามา น่าจะต้องกดมือเองแล้วนะเบ็ดร้อย โอ้โหมา <coughs> เขาเรียกว่าล่อตาล่อใจก่อน เดี๋ยวกระโมมันตามมาทีหลัง มันจะมีโอกาสฟรีเกมเข้าเบ็ดร้อยกับเขาไหมแล้วนะ โอ้โหสวย กดมาจะสิบนาทีร่น เงินหายไปประมาณพันกว่าบาทนะ ไม่ได้คอมโบอะไรดีๆเลยครับ เข้าฟรีเกมไปสองรอบจ่ายไม่ถึงพันสักรอบเลยทุกคน <coughs> bet สามสิบจ่ายห้าร้อย bet ห้าเออ bet ห้าสิบจ่ายถึงประมาณพันหนึ่งน่าจะถึงเนาะ เมื่อกี้ประมาณพันกว่าบาท ก็แค่นั้นนะน้องนะ นะ โอ้โหกดมือไม่ออกเลย โอ้โห เฮียเบ็ดร้อยนะเว้ย โอ้ย ยอมเลยว่ะ เว้ยนางคำเพิงสุดเกิน เบ็ดร้อยไม่ โอ้โห ไม่มีคอมบงคอมโบแบบ <coughs> ให้ชื่นใจเลย อุ๊ยนึกว่าฟรีเกมเข้าเมื่อกี้ ขาดตัวเดียวเนาะ <coughs> เฮ้ย มึงเอาจริงปะเนี่ยน้องนะ โอ้โห สุดว่ะ แม่ง เงินเกือบหมื่นวะนะเจอเบ็ดร้อยเข้าไปกดจำหมดแล้วอ่ะเหลือพันเดียวไม่แตกสักรอบ อ๋อยอมเลยน้องนะ ยอมยอมยอม ยอมจริง คือต้องลุ้นฟรีเกมอย่างเดียวแล้วนะ อืม <coughs> โอ้โหเหี้ยยอมใจเลยว่ะแม่งกดขนาดนี้ไม่ออก ก็อ่ะสุด แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมาแล้วนะวันนี้ <coughs> เกินไปจริงทุกคนเจอแบบนี้นะเหนื่อยเหนื่อยใจมาก <coughs> อ่ะยังมาลุ้นเข้าฟรีเกมอีกดูดิ ก็ไม่มี ไม่มีสักบาท <coughs> อืมอ่ะรู้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับนางอำเภอ แม่งคิดว่าจะดีนะครับผมโดนหลอกซะงั้นแล้วนะ ก็ <coughs> ไว้เจอกันคลิปหน้ารู้นะ สวัสดีครับผม